โหนี่ไง เหมือนบางแสนเลยเหมือนบางแสนเลย อืม โอ้ บางแสนบางแสน
พ่อดูจำนวนแถวดิคือพวกเรา
อือหือ
อย่างเงี้ยร้านที่ตากินอะ work สุดแล้วแต่เราก็ไปเลือกอาหารเอา
อืมอืมอืม
แม่
อืม
ไม่เบียดไม่เสียด
อืมอืม
หมดแล้วนะ แม่บอกว่าเดินไป ไปไหน หรือไม่เดินดู หรือว่าร้านนี้แหละมันคือร้านที่เรามาจอดรถ ระวังรถ
เจเนซัง
เดี๋ยวสิ
นี่ ดูที่ต้มแล้ว
เอบียากินาระ
1200円。 One, two. Two. はい。
ホタテとイカの丸焼きと月焼き。
はい。はい。
はい、ありがとうございます。
ขอหน่อย จินิซัง จินิซัง